นี่มันมียางใน แล้วก็มียางนอกสี่หมื่นสามสามพันเองนั่นน่ะ
ใช่ สามพัน
ที่เปิดตัวไปสี่หมื่นแปดไม่ขายละล้านสิบกว่าล้านเพื่อจะสต็อกล้อให้สามารถผลิตดุมได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
อืม มือมือผมหายไปเลยเอา
รถลูกค้าก็จะพังนะ
ใช่ก็คือ
มันไม่คุ้มหรอกค่ะโอ้โห
ก็คือจาก
มันจะสองเมตรแล้วนะนี่
ร้อยแปดสิบสี่แล้วนี่เสานั้นสูงหกเมตร อืมร้อยเจ็ดสิบต้นต้นดูดูร้อยเจ็ดสิบห้า
ใช่ อันนั้นร้อยร้อยสามสิบเซนไม่ต้องมา
สูงไปข้างมือก็ได้น้องไปหาเอายัง
อันนี้อะไรร้อยสิบเจ็ด ไปไหน
ตรงนี้ใบมีชลบุรีกับปราจีนบุรีสั่งนะครับร้อยหกสี่อันนะครับตัวนี้ คุณก็ได้กระทะรอด้วย
ในนี้มันมียางใน แล้วก็มียางนอก
ใช่ ใช่
วันหน้าซื้ออะไร มีอะไรนะ
ใช่
อันนี้เราจะขึ้นไปชลบุรีกับปราจีน
ครับ
อันนี้คือเป็นร้อยหกสิบเซนนะคะเป็นมีกระทะล้อแบบนี้เราจะมีดุมให้
ใช่แล้ว อืม
มีน็อตให้
อืม
นะ ถ้าไม่เอาดุมไม่เอาน็อตขายแค่สี่หมื่นแล้วก็จะมีข้างหน้าร้อยสิบเจ็ด
สี่หมื่น เจ็ดล้อหลังร้อยหกสิบก็จะแพงขึ้นอีกอีกเท่าไหร่นะ
ค่ะ สามพันเอง
สามพัน
ตอนนั้นบอกราคาสี่หมื่นแปดไม่ขายดีกว่าขายสี่หมื่นหกพอ
แปด อ่า ตอนนี้ สี่หมื่นหกพอตอนนี้
ตอนนั้นอะที่เปิดตัวไปสี่หมื่นแปดไม่ขายละสี่หมื่นหกพร้อมดุมน็อต
อืม หกอ่า
ถ้าไม่เอาดุมน็อตก็สี่หมื่นสามนะคะ
อ่า อ่า เราเราย้ำนะครับ ซื้อกับเราถึงภายภาคหน้า มาสาสามารถมาซื้ออย่างนอกอย่างในได้ล้อสต็อกล้อขนาดนี้จะขนลุกเลย เยอะจริงๆ
ประทับใจมาก
โอ้สุดยอด คือบอกตรงว่าประทับใจแล้วก็พูดตรงว่าสะใจแทนลูกค้าคือมีให้เลือกด้วย
ใช่ มันคุ้มมาก
มี
ๆ เลยนะที่เราตัดสินใจว่าเราลงทุนสิบล้าน
อืม ใช่อะ
สิบล้านสิบกว่าล้านเพื่อจะสต็อกล้อให้มันย
ไม่อยากขายอย่างเดียวคือให้ให้ลูกค้าอุ่นใจเลยว่าเอ้ยมีแน่นอนนี่ไงไม่ต้องพูดคำว่าขาดตลาดแน่นอนชั่วโมงนี้
ใช่ ตรงนี้คือคือประทับใจจริง ๆ เพราะว่าเอาให้มันสุดไปเลย
ใช่แต่ถามว่ายังไม่หมดอีกนะมาอีกห้าตู้นะ
อันนี้คือดอก
อันนี้
สิบสอง
ล้อยังตันนะตัวนี้
คือดอกสิบสองนะคะ
ใช่ กว้าง 12 เซนล้อตัวนี้น่าจะเป็น 180 ครับตัวนี้
นี่คือ
ล้อยางลม
ยางลม
160 เซนยางตัน
อันนี้ร้อยยางลมกับยางตันนะคะ ดอกสองกับดอกสิบสี่สิบห้าเซนมั้งอืมแล้วดูนะคะ
ยางลม อืม
สวยงามมาก
แต่ว่าตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 5 นิ้วตรงนี้ 5 นิ้วนี่ครับนี่รวมๆกันนะข้างละ
อันนี้นะ ไหนละเออ
2.5ถึง 2.5 นิ้ว
ใช่
แต่ถ้าว่าจะแก้มยางเนี่ย ได้เฉียด 6 นิ้วเลย
ใช่
ได้ประมาณ 14 เซนกว่าเกือบ 15 เลย
ว่าง่าย ๆ วัดจากครึ่งเอ่อวัดจากครึ่งดอกตรงนี้ถึงครึ่งดอกตรงนี้นะคะ
อืม ลบกันซ้ายขวาได้ได้ประมาณ 5 นิ้วได้ประมาณ 13 เซน
อ่าห้านิ้ว แต่ถ้าวัดจากตรงนี้นะคะ ไปถึงอีกข้างหนึ่งอันนี้อ้วนๆออกมาเนี่ยอ่า
ใช่ อ้วนกว่า
ก็จะประมาณ 6 นิ้วนะคะสวยงามมากนะคะ
เกือบเกือบหกนิ้วนะครับ
ที่สำคัญสามารถผลิตดุมได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ที่เป็นรถไถเลยค่ะ
ใช่
มีทีมวิศวกรนะคะ ออกแบบ
บางร้านอาจจะมีแค่คูโบต้า คุณให้ความสำคัญคูโบต้าอย่างเดียวเหรอ ไม่ใช่ รถทุกยี่ห้อสำคัญเท่ากันหมดนะครับ
ดูนะดูนะ นี่เสาหกเมตรดู
นี่นี่น่ะเสาหกเมตรเนี่ยเหลืออยู่ประมาณพื้นที่ประมาณสักสามเมตรนิดๆอ่ะ ใช่
คันนี้มีอะไรบ้างนะ
ตอนนี้มียางลมสองชุด ยางตันร้อยสิบร้อยหกสิบชุดหนึ่งแล้วก็พ่นยากับบานปุ๋ยยาสามจุดสี่เลยนะ
สแตนเลส304ค่ะ 25,900 นะคะส่วนพ่นยา
หมื่นห้าพันเก้าร้อยอ่า
300 ลิตร 5 เมตร 9 หัวฉีด ราคา
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยอืม
22,900 อ่า ก็จะมีเอ่อยอยให้นะคะแล้วก็สลัก
ใช่
สลักนี่ต้องสำคัญเลยนะ ให้ทั้งบนและล่างนะ ไม่ได้ให้ล่างอย่างเดียวนะ
ใช่ ใช่แต่ก็ต้องให้ครบอ่ะ เหมือนซื้อซื้อมัน
ใช่สลักปริ้นมันจะมีบางบริษัท
เหมือนซื้อ
ให้แต่ข้างล่างข้างบนไปหาเอา
โอ้ไม่ไหวมัน
อันนี้ลูกค้าเล่ามานะ
เหมือนซื้อจากศูนย์น่ะ ต้องครบจริงๆ
ทางอะไรนะสิบเซน เซนสิบเซน ขายเท่าไหร่อ่ะ
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยหน้ายางสิบเซนนะคะ ก็คือเราก็จะมาดูล้อนะคะ ดูการขึ้นของสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยพร้อมดุมเนาะ ถ้าไม่เอาดุมก็
เหลือสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาท ดอกยางเหมือนรถแทรกเตอร์เลย
ดู
ผมจะไม่ผิดนะอยู่ประมาณยี่แปดหรือสามสิบเซนนี่แหละ ตัวนี้ได้กระทะล้อด้วย
ล้ออะ
ใหญ่รับรับแรงเยอะแน่นอน
ดูน็อตด้านข้าง ดูดิ
อืมใหญ่มากครับ
ใหญ่นะนี่นี่
แข็งแรงมากครับเหมาะงานอ้อย งานฝังปุ๋ยอ้อยแผดร่องทำร่องมันทำร่องอ้อยเนี่ยใช้ได้หมดเลย
ชม
ไม่ไม่จมแน่นอนถามว่าเพราะเนื่องด้วยหน้ากว้างมันเยอะ และเป็นยางลมด้วย
ใช่
มันก็เลยยืดค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะครับแต่ว่าดองเนี่ยนี่ครับหนาที่ครับการผลิตได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้
เราจะมีข้างหน้า 128 เซน
ร้อยประมาณร้อยสามสิบร้อยสามห้าเซนถามว่ากรณีที่
โอ้สูงริบลิ่วเลยทีนี้ลูกค้าชอบมาก
ถ้ากรณี
อันนี้เฉพาะข้างหลังนะคะที่เป็น
ได้
30 เซนคือ 12 นิ้ว
ใช่
ข้างหน้า 6 นิ้ว
อ่าประมาณสิบสิบห้าสิบห้าเซนใช่ไม่ต้องตัดต่อ
15 16 เซน
ไม่ต้องมุมกล้อง เห็นชัดเจนว่าขวัญใจตัวใหม่เนี่ยร้อยสิบเซนหน้าสิบสองแฟบใหญ่ดูดอกยางครับ เรียกเรียกว่าจมเลยดีกว่าแม่งนิ้วหายไปเลยเอาตอนนี้ร้อยหกสิบหน้าสิบสองเซนก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ดอกดอกยางที่บอกว่าทำไมเราเชียร์สิบสองโอ้โหมันหายไปทั้งนิ้ว
12 เซน แต่แต่ 10 เซนของเราก็สวย
ใช่
10 เซนของเราเราบอกเลยสวยกว่าของที่อื่น
คือเอาผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าหน้าถ้าหน้ายางสิบเซนเนี่ยผมการันตีไงถูกกว่าสวยกว่า
กำลังจะบอกไงกำลังจะบอกราคาว่า
โอ้
12 เซนของเรา
เป็นคนอื่นเลยมั้ง
ใช่ราคาเท่ากับ
อ่า
10 เซนคนอื่นขายไง
อ่าอ่า
แล้วจะไปซื้อทำไม 10 เซนคนอื่น มาซื้อเราดีกว่าได้
ใช่ถูกต้องใช่
12 เซนนี่แหละมันคือประเด็นที่กำลังจะพูดต้องบอกลูกค้าว่าเราไม่มีนะคะ
อืมครับ
เราไม่มี 10 เส้น 20 เส้น 30 เส้นเราไม่มี แต่เรามีหลายพันเส้น
ใช่ดูดอกยางครับ เรียบเนียนสวยงามครับ ครับความสำคัญนะ
อันนี้ดอกอะไรดอกสิบ
ดอกแป๊บแป๊บเหล็กตัวนี้ 43 มิล หน้า 130 หลัง 180 หน้ายาง 10 เซนทั้งคู่นะครับ ตัวนี้พร้อมดุมพร้อมน็อตอยู่ที่ 32,900 บาท ไม่เอาดุมไม่เอาน็อตก็เหลือแค่ 29,900 บาทนะครับแป๊บ 43 มิล
สิบเจ็ดนะ ทีนี้มันจะมีสิบห้านะสิกำลังจะบอกว่า ราคานี้นะคะสิบเจ็ดก้าน
มีดุมมีน็อตด้วย
ใช่
2,900 บาท
ถ้าไม่เอาก็สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
เนี่ย นี่ครับดูแป๊บครับ 43 มิลครับ ชัดเจนนะครับ ดอกยางสวยงาม
ร้อย ร้อยแปดสิบต้องได้สิบเจ็ดก้านลูกค้าถามว่าสิบห้าก้านกับสิบเจ็ดก้านมันต่างกันยังไง
ใช่ โอ้ก็เรื่องความแข็งแรงชัดเจนครับ แป๊บมันน้อยกว่าก็ต้องแข็งแรงน้อยกว่าครับ
เยอะก็ต้องยิ่งแข็งแรง
ใช่ แปดสิบหน้ายางสิบเซนรุ่นใหม่ต้องเป็นสิบเจ็ดก้านสามร้อยแปดสิบหน้าสิบสองหน้าสิบหลังสิบสองอุดรหนองหานร้อยสามร้อยแปดเนี่ย ต้องใส่รถสี่สิบห้าสี่เจ็ดห้าสิบขึ้นไป ส่วนร้อยยี่ร้อยแปดเนี่ย ต้องใส่สี่สิบแรงลงมา
ใช่ ถ้าลูกค้าไม่อยากรถพังนะคะ
เออ ใช่หนึ่งรถพังไม่พอรอบไม่ตรงสองอาจจะอาจได้ตัดที่พักเท้าด้วย
ย้ำนะคะคือต้องรอบตรงนะ ไม่ใช่จะใส่เบอร์อะไรก็ได้นะ
ใช่ ใช
รอ่บมันไม่ได้
ต้องครับ
ถามว่าจะใส่เบอร์อะไรก็ได้ คนขายขายได้ไหมขายได้ แต่มันเสียประจัญญาบันนะเออ
แต่ลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่รู้ไงร้านอื่นบอกว่าได้หมดร้อยยี่ร้อยสามเลือกเลยไม่ไม่ใช่นะครับ มันเป็นตามรุ่นตามแรงของแต่ละรถนะ ตอนนี้ร้อยตั้งแต่ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเราแป๊บใหญ่หมดแล้ว แป๊บใหญ่เท่าไหนเท่าเท่ากลุ่มร้อยแปดสิบเลย
ดูนะ หน้าสิบหลังสิบสองราคาสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทนะคะสิบเจ็ดก้านเหมือนกัน แต่ว่าหน้ายางเป็นสิบสองเซนนะคะ
ก็ถามว่าพูดกันตรงๆอ่ะ คือสิบสองเซนเนี่ย งานมันงานอ้อย งานทำรุ่นมัน ยกล่องมันต้องสิบสองแล้ว
คือราคาเนี้ยสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยลูกค้าต้องจำดีๆนะ คือได้สิบสองเซน
อ่า
แล้วก็ได้สิบเจ็ดก้าน อันนี้คือ
ร้อยแปดสิบหน้ายางสิบสองเซนสิบเจ็ดก้าน
สิบเจ็ดสิบเจ็ดก้านนะคะ ราคารวมดุมกับน็อตสามหมื่นห้าพันเก้าร้อย
ใช่ครับนะครับเรามาวัดเลยนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้สูงที่สุดนะต้องขอบบนน่ะ
โอ้โห
อืม
ร้อยเก้าสิบหกเซนจะสองเมตร
อือหือหน้ายางตัวนี้สองตัวนี้เท่ากันนะครับ ตัวนี้
คะ
ประมาณสิบสี่กว่าตัวนี้
ถ้าเอาจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย
ก็อยู่ประมาณสักห้านิ้ว
ห้านิ้วตรงนี้ตรงนี้หกนิ้วนะคะ
ใช่ใช่
ที่สำคัญคือชั้นหนาสิบชั้นนะคะ
อันใช่ใช่ใช่
แล้วก็เราจะมีอะไรสำรองให้ลูกค้าไว้ซื้อ
ใช่ล้อหน้าร้อยสิบเจ็ดล้อหลังร้อยหกสิบพร้อมดุมพร้อมน็อตสี่หมื่นหกพันบาทล้อหน้าร้อยสิบเซนล้อหลังร้อยหกสิบจะเหลือแค่สี่หมื่นสามรวมดุมรวมน็อต
ถ้าไม่เอาสี่หมื่นกับ
กับสี่หมื่นสาม
สี่หมื่นกับสี่หมื่นสามสี่หมื่นกับสี่หมื่นสามนะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าอย่าหลงนะ
ใช่
ซ้ายขวา
อันนี้คือลายดอกยางนะอันนี้จะเป็นสองเมตรสิบนะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้า อันนี้จะเป็นแป๊บสองนิ้ว แป๊บสองนิ้วนะคะ ไม่ใช่สี่สิบสามมิล แป๊บสองนิ้วคือห้าสิบมิลนะสิบหน้าสิบสองเซนหน้าสิบบริษัทช้างทองตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านทุ่มนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ถ้าไม่สะดวกมามีบริการส่ง ส่งถึงบ้านของถึงแล้วค่อยชำระโดยการโอนเข้าบัญชีนะคะ
ใช่
มั่นใจได้เลยได้เห็นของ
ถูกต้องคือถามว่า
ว่ามันจะเหมือนในรีวิวหรือเปล่า นี่นะคะวุ่นวายมากเลยตอนนี้กำลังหาข้างข้างซ้ายข้างขวา
ใช่ เอา
จะได้แต่ละเส้น ก็จะได้ไปส่งลูกค้าตามบ้านนะ
ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ บอกให้เออ
ใช่คือกว่าเราจะได้แต่ละเส้นก็คือลูกน้องบางทีทำงานถึงห้าทุ่มเที่ยงคืน
ใช่
เดี๋ยวเราจะต้องออกไปเอาดุมที่ดุมก็ยังมีหน้าหลังนะ แต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกัน